สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คนที่คุณถอยออกมา จะแบ่งพลังงานนะคะ ฝั่งนี้เป็นคุณและฝั่งนี้เป็นคนของคุณนะคะ การอ่านพลังงานนะคะ เป็นแบบเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เป็นแบบ general reading ไม่ใช่เป็นแบบดูดวงส่วนตัวนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ รายละเอียดวันที่อยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ที่หมอแจนปักหมุดไว้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลย ขอพลังงานให้ชาวธาตุลมนะคะหนึ่งใบ แล้วก็คนของคุณหนึ่งใบ ชาวธาตุลมนะคะ ตัวตนของคุณนะตอนนี้ Tower พลังงานคนของคุณนะคะหนึ่งถ้วย ตัวคุณนะคะมองเขาอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แปดถ้วย ราชินีดาบนะคะ แล้วก็เก้าดาบ คนที่คุณห่างออกมานะคะ เขามองคุณอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เจ็ดไม้ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีนะคะ และ Empress ความรู้สึกของคุณ King of Wands นะคะ Three of Swords Eight of Swords โอเค ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะณตอนนี้ Two of Pentacles นะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเนาะ Two of Pentacles เก้าเหรียญและสองดาบ สิ่งที่ชาเอ่อสิ่งที่ challenge ท้าทายในชาวธาตุลมนะคะ พลังงาน The Devil ชาวธาตุลมถ้าคุณบอกเขาได้คุณอยากบอกอะไรนะคะ คุณอยากบอกว่าสี่ดาบ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะหกดาบ อืม โอเค แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในอนาคต Queen of Pentacles The Star เอ่อ The Hierophant นะคะ โอเค ตัวตนของคุณนะคะ Tower นะ ชาวธาตุลมตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์ที่มันเป็นในความสัมพันธ์นี้ก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าเรามีอารมณ์ที่ ความสัมพันธ์เนี้ยจบไปแล้ว นะคะ คุณรู้สึกว่า อาจจะเป็นความรักที่ก่อเกิดขึ้นที่ความรู้สึกของคุณก็ได้ว่าคุณชอบคนคนนี้คุณรักคนคนนี้คุณรู้สึกดีแต่ทีนี้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้คุณก็ยอมรับนะคะเหมือนว่าให้มันจบไปนะคะด้วยความรวดเร็วหรือมันมี energy สถานการณ์ที่ทะเลาะหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามแต่นะคะ มีการบล็อกกันไปมีการตัดสินใจจบความรู้สึกด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะหรือเป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะได้ไปรับรู้ อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้แบบกระทันหันนะคะตัวตนของคุณน่ะนะแบบว่าโอเคเราตัดสินใจแบบ อ่าด้วยความรวดเร็วเลยนะคะพังมันเลยนะคะเนี่ยนะตอนนี้นะเป็นสถานการณ์ที่แบบ เราไม่อยากให้มันค้างคาอะไรแบบนี้นะคะชาวธาตุลมนะแบบก็จบสถานการณ์ไปเถอะอะไรประมาณนี้นะตัดสินใจแบบ ด้วยความรวดเร็วของคุณไปนะคะ ตัดสินใจไปเลยเนาะ แสดงว่าตอนนี้มันมีพลังงานที่ เอ่อ แบบว่าคิดอะไรเร็วทำอะไรเร็วนะคะให้มันขาดนะคะแบบว่าให้มันหยุดอ่ะให้มันจบสถานการณ์ด้วยสถานการณ์จริงหรือด้วยอารมณ์ความ ต้องการของตัวเองก็ได้อย่างฉับพลันกระทันหันอะไรแบบนี้นะตัวตนคุณตอนนี้ตัดสินใจอะไรเร็วปุ๊บปั๊บเลยนะคะว่าถ้าความสัมพันธ์มันจะไปได้ก็คือได้ถ้ามันจะไปไม่ได้ก็ให้มันจบไปนะคะแบบคมคามตึงตังอ่ะนะคะเนี่ยนะคะ แบบตอนนี้แบบถ้าเกิดมี ใครที่นะมาก่อกวนคุณช่วงนี้นะน่าจะโดนโดนฟาดงวงฟาดงางแน่ <laughs> ฟาดงวงฟาดฟาดงวงฟาดงานะคะนะคะคุณก็จะไม่ยอมนะคะแบบ เราชัดเจนกับตนเองอะถ้าใครที่มันจะทำอะไรช้าๆไม่ชัดเจนอันเนี้ยเออระเหยปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยคุณไม่เอาคุณไม่ชอบคุณชอบอะไรที่มันชัดเจนตัดสินใจเร็วเร็วๆอะนะคะ นะคะถ้าเกิดเรารักใครเราก็รักเลยนะแต่ถ้าเราไม่รักแล้วหรือว่าความสัมพันธ์มันดูต้องพยายามหรือต้องรำคาญอะไรมากคุณก็ขอจบนะคะในความสัมพันธ์นี้สิ่งเนี้ยที่คุณเอ่อที่คุณบอกนะคะมันเป็นสิ่งที่กระทันหันหมอไม่รู้ว่ามันกระทันหันนะเกี่ยวกับอะไรในชีวิตคุณนะช่วงนี้ทีนี้มันมีสิ่งที่บอกว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่รอจะต้องจ่ายโดยที่นะ มันต้องจ่ายอ่ะ <laughs> นะเตรียมเงินไว้ได้เลยนะว่ามีอะไรที่รอจ่ายเพียบนะ ตัวของคุณเองนะคะทีนี้มาดูฝั่งเขานะคะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเหมือน เขาเปิดโอกาสให้เขาเจอความรักอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ นะเอ่อไปสนใจเขาหรือเขาก็สนใจคุณอะไรประมาณนี้แหละหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าเป็นโอกาสความรู้สึกที่โรแมนติกเข้ามาเข้าไปในหัวใจเขานะคะก็อาจเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่า <coughs> ตัวคุณอะนะมองเขาอย่างไรแปดถ้วยนะคะ Queen of Swords แล้วก็เก้าดาบเนี่ย คุณมองนะ คุณมองย้อนหลังไปเนี่ย ในการที่คุณอะ รู้จักกับคนเนี้ยนะคะ ทีนี้ คุณประมวลผลจาก ความสัมพันธ์ที่คุณรู้จักคนนี้นะ ที่คุณมองไป และคุณก็ประมวลย้อนผลไปสิ่งที่ คุณมองไปในอดีตของตัวคุณเอง หรือในอดีตในความสัมพันธ์ที่คุณรู้จักคนนี้นะ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำหะนะคะ ที่ทำให้คุณนะนะคะ กลัวและก็ไม่กล้าจะก้าวเข้าไปในระยะที่ถ้ามันไม่จริงจังหรือระยะเวลาที่เราคอยอะไรต้องยาวนานนะคุณมองว่าไม่เอาอ่ะ คนนี้ทำให้คุณกลัว เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเจ็บปวดเหมือนกับที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งนั้นนะนะ เพราะว่าอันนี้คุณถอยห่างออกมาหรือจบออกมาจากความสัมพันธ์เองนะ คือมันย้อนรอยเดิม คุณมองว่าคนนี้มาทำให้คุณ เจ็บปวดเหมือนเดิม นะ เนี่ย คุณมองสิ่งเนี้ยนะคะ หรือเขากลัวที่จะชัดเจนจริงจังในความสัมพันธ์ เขาไม่จริงจังอะนะ คุณเป็นคนที่ต้องมอง ต้องเป็นคนตัดสินใจเองในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาบ้าง เขามองคุณอย่างไรนะ เจ็ดไม้นะ เขาบอกว่าคุณอะเป็นคนที่เอ่อ เป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่พยายามนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณเป็นคนน่ารักทีเดียวแหละนะ ในมุมมองที่เขามองคุณนะคะ เป็นคนสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ทั้งเป็นทั้งราชินีเนี่ยนะ Empress เนี่ยนะ เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดี เป็นผู้ให้ แล้วก็พยายามนะคะ พยายามในความสัมพันธ์เนี้ย เขามองสิ่งนั้นนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนเขาอาจจะมองว่าเออคุณ ดูแลจิตใจดีอ่อนโยนนะคะ มีความ take care ดูแลให้ใจนะ แต่ตอนนี้มันอาจจะแบบ คุณพยายามที่ไม่เป็นสิ่งนั้นแล้วนะ ณ ปัจจุบัน เหมือนว่ามีการบล็อกกันไป มีการบล็อกความรู้สึกตัวเองที่ไม่ให้รู้สึกอะนะ ถ้าฉัน ไม่ได้รับการดูแล take care หรือไม่ได้เป็นตัวจริงอะนะ ฉันก็จะไม่ทำสิ่งนั้น ฉันเลิกทำสิ่งนั้นจากที่เคยพยายามมาในอดีตนะ เขามองสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆ ความรู้สึกของคุณนะ ต่อคนคนนี้หรือในความสัมพันธ์ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามี passion มีความรัก มีแรงเสน่หามากเลย ตอนที่คบกันหรือร่วมงานเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้น แต่คนคนนี้มีเสน่ห์มากล้นจนมันทำให้คุณอะไม่พอใจไม่เป็นไปยังใจ และก็นะคะ คุณต้องเป็นคนที่ เอ่อ เราจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกหรือความหลงเสน่ห์หรือ passion ที่เขาส่งมาถึงคุณทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกอยากจะสานความสัมพันธ์ความรักกับคนคนนี้หรือเป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณไม่เคยเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครมาเนิ่นนานมากนะคะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันก็ยังทำให้คุณน่ะไม่เป็นไปยังใจเจ็บปวดเสียใจ อาจจะมี energy ของ เหมือนต้องแย่งชิงกับใครหลายคนนะคะไม่เป็นไปอย่างใจทีนี้คุณก็เลยรู้สึกมาประมวลผลใหม่ว่า อืมนะคะถ้าเรารู้สึกหรือไปชอบใครบางคนที่เขามีเสน่ห์มากๆนะเราก็ ทำไมคะผิดหวังเสียใจอาจจะเจอสถานการณ์ที่เราอ่ะต้องยอมรับกับความเป็นจริงเหมือนเรา กำลังสู้อยู่ฝ่ายเดียวหรือแย่งชิงเพื่อจะได้ให้ได้ความสัมพันธ์นะคุณรู้สึกสิ่งนั้นคุณก็เลยคิดว่าคุณควรจะตัดใจเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณรอคอยขยับความสัมพันธ์มาเนิ่นนานและหมอรู้สึกสิ่งนั้นนะคะ เพื่อจะเป็นตัวจริงหรือเพื่อจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อคนคนนั้นทีนี้คนนั้นน่ะไม่ได้ทำตามความต้องการของคุณเลยมีแต่ทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือเสียใจไม่เป็นไปอย่างใจคุณก็เลยพิจารณาแล้วควรจะตัดใจออกไปเพื่อไม่ให้ตัวเอง นะเขาเรียกว่าอะไรอะวิตกกังวลนะคะ คล้ายๆเหมือนว่านอนไม่หลับคอยแต่กังวลนะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแบบคุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยบอกว่าเออตัดใจดีกว่าเนี่ยชัดเจนกับตัวเองไปเลยว่าหยุดความกังวลหรือความกลัวในความสัมพันธ์ที่ในอนาคตความเจ็บปวดเนี่ยมันจะยาวนานเรื้อรังเรื้อรังเรื้อรังต่อไปถ้าคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยชาวธาตุลมคุณคิดสิ่งนี้นะ อันนี้หมอจะอ่านพลังงานผู้หญิงออกไปหาผู้ชายอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายนะคะชาวซองเหมือนเดิมนะคะชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินนะคะ ถ้าคุณส่องพลังงาน คนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นของคุณนั่นแหละนะคะโอเคเข้าใจตรงกันนะ ส่วนมากชาวสองที่เข้ามาฟังเนี่ยพลังงานฝั่งนี้เป็นของคุณนะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เอาล่ะนะเขานะคะ เขาบอกว่าเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้นะปัจจุบันเนี้ย ตอนนี้นะเขาอะรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้ง นะคะเขามองดูคุณนะตอนนี้คือคุณสับสนแล้วก็ขัดแย้งเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เขามองดูแล้วว่าเหมือนคุณพยายาม ในระดับหนึ่งมันมีสถานการณ์ที่อยู่ไกลพยายามหรือยื้อความสัมพันธ์นี้เพื่อให้มันเป็นไปได้เพื่อให้มันได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามนะหรือเพื่อให้ได้ความชัดเจนจากเขาการเอาใจใส่จากเขาแต่เขา ไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้คุณนะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าคุณ นะก็เลยตัดสินใจว่านะจะไม่ยื้อความสัมพันธ์นี้จะไม่รอคอยจะไม่คอยพยายามให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้แล้วในอนาคตนะ เพราะอะไรคะเพราะว่าคุณบล็อกหรือปิดกั้นนะนะจากความรู้สึกจากการติดต่อสื่อสารหรืออะไรใดก็ได้เขาก็เลยมองว่าตอนนี้คุณอะ คิดว่าคุณอะไม่ได้ต้องการ อะไรจะขยับความสัมพันธ์แล้วคุณไม่เอาแล้วคุณไม่ต้องการแล้วว่าไม่ว่าใดๆก็ตามแต่คุณไม่ลงทุนในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณคิดว่าตัวคุณอะเหมาะที่จะอยู่ตัวคนเดียวมากกว่า ถ้ามีเขาในชีวิตแล้วอ่ะเหมือนไม่มีนะคะคุณก็ต้อง ดูแลตัวเองอ่ะดูแลชีวิตตัวเองเหมือนคนที่เป็นโสดเหมือนคนที่เป็นม่ายและคุณจะมีมิตรภาพนี้ขึ้นมาเพื่อสิ่งใดเนี่ยเขาคิดสิ่งนี้นะคะ คุณไม่มองอ่ะคุณไม่สนแล้วคุณไม่ลืมตามองด้วยนะว่าอะไรใดๆยังไงนะเพราะว่ามันเป็นความลังเลใจในตอนแรกเรียกว่าเออความสัมพันธ์เนี้ย พยายามประคับประคองมาในในในระดับหนึ่งและแต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันก็ยัง ไม่ได้เติมเต็มคุณคุณก็ยังรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะไพ่เก้าเหรียญมันยังคงเป็นไพ่ว่าฉันกลับไปอยู่เป็นโสดดีกว่าฉันกลับไปอยู่เป็นม่ายดีกว่านะในเมื่อ เอ่อ บางบางคนบางพลังงานนะคะเอ่อชาวธาตุลมนะคะเขามองว่านะคะ ถ้ามันมีลักษณะที่แบบว่า ตัวคุณน่ะนะคะจะต้องสละเวลาหรือสละ ความรู้สึกหรือทรัพยากรของคุณนะคะที่มีอยู่อ่ะเพื่ออะไรคะเพื่อลงทุนในความสัมพันธ์หรือเพื่อให้ที่มากกว่าหรือเพื่อพยายามอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นี้ในการดูแล take care เอาใจใส่เขาอ่ะที่มันเคยให้อ่ะแต่ตอนนี้คุณไม่ให้นะคะ หมอรู้สึกว่านะคะ Two of Pentacles กับเก้าเหรียญเนี่ยคือเหรียญ นะเหรียญของคุณนะคะ คุณไม่ให้แหละนะ สมมุติว่าถ้าเขาเคยยืมเงินหรือเคยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคย support อ่ะคุณไม่ให้สิ่งนั้นแหละนะ ทีนี้สิ่งนี้นะนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายในความรักความสัมพันธ์เนี้ยพลังงาน Devil ขึ้นมาที่คุณนะคะชาวธาตุลม ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณเหนื่อยอึดอัดแล้วก็มีความหวาดกลัวแล้วก็นะหนึ่งกลัวที่จะความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้สองความสัมพันธ์นี้ทำให้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่รู้แหละอาจจะเป็นรักสาวรักสามเศร้ารอสองสามคนหรือเราไปเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมันทำให้เรารู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คุณยึดหรือติดกับสถานการณ์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ Devil เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเอาออกจากหัวได้หรือเราร้อนรนรุ่มร้อนไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ไม่ไม่ได้เป็นพลังงานที่เราอะสมดุลปกติเป็นความสุขของตัวเราเองที่เป็นอิสระหรืออะไรอะ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณ เขาเรียกว่าเอาความรู้สึกเราอะไปผูกเกี่ยวกับเขาอะนะคะมันทำให้เราเหนื่อยนะ Devil อะนะความกลัวในความสัมพันธ์ที่จะโดนหักหลังโดนทอดทิ้งคนที่เราเข้าไปข้องเกี่ยวอาจจะเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์มากหรือใดๆหรือความคิดของเราอะไปก่อเกี่ยวกับ ความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่ามาเมื่อไรมันจะได้สักทีหรือเราอาจจะนะคะอาจจะนะบางคนบางพลังงานไม่ใช่ทุกคนนะคะอาจจะมีบางเปอร์เซ็นต์ที่เราอะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่สามารถรักได้ นะคะ ให้คุณไปดูแล้วกันหมอจะไม่ค่อยลง detail รายละเอียดแล้วกันนะคะ ว่าอะไรมันเป็นสิ่งไหนนะคะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณอยากบอกเขาได้นะ คุณบอกว่าสี่ดาบเนี่ยนะ คุณอยากพักนะคุณอยากพักรบนะ <laughs> เออนะพักรบคุณอยากพักผ่อนนะ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ สมมติคุณเคยให้ความรู้สึกคุณก็ไม่อยากให้แหละ คุณพัก ถ้าคุณเคยให้เงินคุณก็พักไม่ให้นะคะถ้าคุณเคยวุ่นวายใจเพราะเขา Devil เนี่ยนะมันเป็นปีศาจร้ายมารในความคิดของเราที่จะจินตนาการทำอะไรก็ได้ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยต่อความรักความรู้สึกในอารมณ์ feeling ของเราคุณก็เลยบอกว่าฉันอยากให้ความรู้สึกหรือใจของฉันอะกลับมาปลอด <laughs> ปลอดภัยมั่นคงนะเหมือนคนที่นั่งสมาธิอะเหมือนคนที่แบบอยากพักอะนะคะไม่ไม่วิ่งสู้ฟัดอะไรทั้งหมดแหละฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยกับคุณมามากเลยอะไรประมาณนี้นะชาวธาตุลมคุณอยากบอกสิ่งนั้นนะจ๊ะ มันอาจจะไม่ได้ตรงก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวตัวเขานะคะ นะหกดาบนะ ทีนี้ตัวเขานะตอนนี้นะถ้าไพ่ฝั่งเขาเนี่ยถ้าถามว่า ตอนนี้เมื่อคุณไม่อยู่เขาพยายามอยากจะวิ่งไล่คุณเขาจะยื้อคุณ Devil เนี่ยตรงนี้ที่ออกสิ่งที่ challenge ท้าทายนะคะชาวธาตุลมคนนี้ไม่ยอมให้คุณไปแน่นะเหมือนว่าเขาจะพยายามเพื่อคุณเขาจะขอโอกาสเขาจะยื่นมิตรภาพหรือเขาคิดว่าอุปสรรคปัญหาในอดีตเนี่ยอยากให้มันผ่านพ้นไปถ้าคุณได้ห่างกับเขามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าเออคุณหายโกรธหายน้อยใจและ เขาอยากจะง้อคุณอยากจะพยายามในความสัมพันธ์อยากจะยื้อนะคะอยากจะให้คุณสมดุลพลังงานและอยากจะกลับมาแบบเพื่อดูแลคุณอ่ะเออคุณลืมตามองไหมคุณเอาถ้วยไปนะคุณเอาความรักจากเขาไปสิอะไรประมาณนี้เขาไม่อยากให้คุณหายไปแสดงว่าคุณนั้นต้องรักหรือทุ่มเททุ่มทุนกับเขามากๆเขาถึงไม่อยากให้คุณไปหมอไม่รู้ว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนเป็นรองหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเพราะคุณดีกับเขามาก เขาก็เลย อยากให้มีคุณในชีวิตเขานะคะ แต่ถามว่าเขาลังเลใจในวนเวียนสับสนไหมว่าตัวเขาอะจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไหม ทำไมหมอรู้สึกพลังงานว่าการสองจิตสองใจว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำสำเร็จไหมก็ได้หมายถึงว่าคุณอะ อาจอยากจะกลับไปเป็นโสดและอิสระแบบเสรีภาพโดยแท้จริงว่าไม่ได้เอาความรู้สึกอะในความสัมพันธ์มันอิสระอยู่แล้วถูกไหมคะที่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์หรือความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยเพราะเรายังไม่ได้แต่งงานถูกไหมคะแต่ทีนี้เมื่อก่อนใจอะความรู้สึกเราอะจิตจดจ่ออยู่ที่เขาเราอะนะ ทำให้เราอะไม่สามารถทำอะไรด้วยความแบบสบายอกสบายใจอะนะคะทีนี้ตัวเขาอะก็ นะลังเลสับสนเหมือนกันว่าเขาอะจะพยายามหรือยื้อคุณไว้ได้ในความสัมพันธ์ไหมเพราะเขาก็มองเห็นแล้วว่าคุณน่ะ นะไม่ลืมตามองเขาแล้วล่ะนะหลับตาแล้วนะนอนหลับตาเห็นไหมคะสี่ดาบนะ คุณไม่สนใจอะนะคะง่ายๆแหละว่าถ้าเขาจะพยายามแค่เนี้ยยื้อคุณไว้นะตัวคุณอะก็มั่นใจนะสิ่งที่เขามองว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องรับ นะความรักอันน้อยนี้จากเขาหรือเศษขนมปังจากเขาหรือสิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณอะ มันช้าไปหรือปะแกอะไรสิ่งเนี้ยนะสิ่งที่เรารู้สึกนะ คนนี้นะ คิดนะคะว่านะคะจะ ทำงานในความสัมพันธ์แหละนะ มันเป็นไพ่หกดาบอะการเดินทางก็ได้ เดินทางมาง้อคุณก็ได้ หรือโทรหาคุณหรือส่งข้อความหาคุณขอโทษขออภัย ที่จะพยายามเพื่อประคับประคองให้ความสัมพันธ์หรือให้คุณคงอยู่ เพราะว่าไพ่มันขึ้น Devil สิ่งที่ challenge ก็คือ คุณอาจจะกลับมาเจอคนนี้ หรือเขาอาจจะโทรมาคุณก็มีปากเสียง หรือทะเลาะอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ หุนหันพลันแล่นอะไรก็ได้ก็ได้อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะคะ นะคนนี้เหมือนอยากจะยื้อคุณไว้ ทีนี้ Devil มาพูดในฝั่งของคุณเนี่ย คุณต้องพิจารณาดีๆ ถูกไหมคะ ว่า ไพ่ฝั่งคุณนะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้คุณไปได้เลยว่า ความสงบที่แท้ true ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ความสุขสดชื่น ความมีความมี passion กับใครบางคนมันเป็นความรักหรือความเจ็บปวด หรือมันเป็นความกลัว หรือว่าเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย เอ้ยเราค่อยมีความสุขสบายใจแบบสงบนะในจิตคุณสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่กลัวไม่เครียดไม่กังวลไม่วิตกไม่ใดๆทั้งสิ้นตอนที่คุณอยู่คนเดียว อันนี้มันเป็นความสุขของคุณจริงๆหรือเปล่าที่คุณจะเอาความสัมพันธ์นี้กลับมา หรือจะยื้อความสัมพันธ์นี้ใดๆทั้งสิ้น คุณตัดสินใจเองหมอเป็นผู้อ่านไพ่หรือแปลไพ่นะจ๊ะชาวธาตุลมนะคะ อันนี้ทายให้ยิ่งกว่าดูดวงส่วนตัวเลยเนี่ย <laughs> เหมือนดวงส่วนตัวไปแล้วนะจ๊ะแต่อย่าลืมนะธาตุลมคะทั้งหมดทั้งมวลที่ทายมาเนี่ยนะคะมันเป็นการอ่านตามหน้าไพ่หมอไม่รู้ detail ชีวิตคุณหรอกและหมอก็ไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวโอเคเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ หมอเชื่อว่ามีการมาปรับความเข้าใจ คนนี้ไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน นะคะ เดี๋ยวกันนะทีนี้เขาบอกว่า ความที่ไม่ได้อย่างใจตอนนั้นน่ะเข้าใจนะคะหมอไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรถ้ามีรักสามเศร้าเราสองสามคนหรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วพยายามอยากจะเอาเราไปเป็นที่สองเลยในตำแหน่งที่รองสิ่งนี้ความสัมพันธ์นี้คุณก็รู้แล้วล่ะคุณควรจบคุณไม่ควรยื้อ Devil ไว้ในชีวิตคุณใช่ไหมคะคุณก็รู้แหละนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่ เขายังไม่ทันรู้อ่ะ คุณก็กลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะขยับไปไม่ได้คุณก็เลย fade ตัวเองออกมาโดยที่เขายังไม่ทันจะสู้หรือเขายังไม่ทันรู้จักคุณนานเลยอาจจะรู้จักกันแค่ เดือนสองเดือน ไม่นานอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้คนนี้มัน toxic จังมันเป็นอะไรของมันเนี่ย หรือเราอาจจะยังไม่รู้จักเขาดีพอนะคะคุณก็เลยบอกโอ๊ย เบื่อเหลือเกินฉันไปสนใจใครก็ไม่รู้มันมีเสน่ห์แต่ดูสิดูมันทำสิคำพูดมันนะทำทิ่มแทงให้ฉันเจ็บปวดเสียใจ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวผู้ชายในบ้านของคุณหรือผู้หญิงในบ้านของคุณแล้วคนคนนี้ทำสิ่งนั้นกับคุณ คุณรู้สึกว่าไอ้นี่มัน toxic ฉันจริงอะไรประมาณนี้ สิ่งที่คุณเกลียดไว้ในใจลึกๆอ่ะมันขึ้นมาที่คนนี้ทำสิ่งนั้น นะคะบางที มันเป็นปมในอดีตหรือในความสัมพันธ์เก่าก็ได้ที่แบบทำไมคนนี้ต้องนิสัยทำสิ่งนั้นกับฉันอีกแล้วทำไมหรอฉันไม่ชอบฉันไม่อนุญาตให้คนมาทำร้ายฉันเนี่ยคุณก็เลยตัดสินใจว่าฉันไม่ไม่เอาแหละไอ้คนเนี้ยไม่เอาไม่ให้มันมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับฉันพังมันเลยนะคะเป็นสิ่งนั้นก็ได้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ทีนี้เขาบอกว่า อ่าหนึ่งเหรียญความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ยเนี่ยแนวโน้มในอนาคตเขาบอกว่าจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันให้อะไรหรือสอนหรือบอกอะไรไพ่มันบอกสิ่งนั้นนะชาวธาตุลมนะคะเขาบอกว่าถึงเวลาหรือยังที่เราอ่ะ จะรักตัวเอง นะคุยเหรียญเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองการใจดีของเราทุกคนน่ะมีอยู่แล้วนะแต่เวลาที่เราใจดีอ่อนโยนกับใครบางคนนะเราจะเจอ พลังงานซอมบี้หรือซาตานหรือเดวิลนี่แหละมาเอาเปรียบความน่ารักความใจดีของเราผู้หญิงทุกคนคะฟังไว้เลยค่ะไม่ว่าอายุน้อยอายุมากเออไม่ใช่ไม่ว่าสาวน้อยสาวใหญ่นะคะ ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าความน่ารักความใจดีของเราทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันเพื่อตัวเราเอง สิ่งนี้มันจะสอนให้คุณรักตัวเองนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็คงไว้ซึ่งความสบายใจมากๆในชีวิตของคุณใครก็ตามแต่ที่เข้ามาหาฉันไม่ซื่อสัตย์ไม่ทำให้คุณสบายใจและไม่ให้เกียรติคุณคุณไม่ควรเอาไว้ในชีวิต อืมเนี่ยไพ่มันบอกสิ่งนั้นนะจ๊ะชาวธาตุลมอันนี้เป็นแนวโน้มในอนาคตและเป็นคำแนะนำไปด้วยในตัวเลย คุณมีคุณค่าคุณเป็นคนสวยคุณถึงเวลาที่จะเรียนรู้หรือยังว่าความสบายใจ ถ้าเราอยู่คนเดียวได้ The Star คือคนที่โสดและสวยและสบายใจในความโสดของเราอย่างสง่างาม ไม่ว่าเราจะไม่หรือเราจะเราจะเป็นผู้หญิงนะคะเออเราจะเป็นเป็นม่หรือเราจะเป็นโสดมานานไม่เกี่ยวเกี่ยวแค่ความสบายใจเรามีคุณค่าในตัวเองและเราไม่จำเป็นจะต้องไปวัดกับความสัมพันธ์ของผู้คนอื่นที่เราจะต้องมีใครสักคนอยู่เคียงข้างหรือจะต้องมีสามี มาเคียงข้างไม่งั้นเราจะรู้สึกเหมือนโดนด้อยค่าหรือไม่เติมเต็มในตัวเองมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะสิ่งนี้มันเป็นครูเพื่อสอนตัวตนของคุณในความเป็นจริงแต่ถ้าความรักความสัมพันธ์ในอนาคต เรามีคุณค่าถูกไหมคะเรามีความสบายใจถ้าใครเข้ามา แล้วให้คอมมิตเมนต์นี่ค่ะนะคะไพ่พระนี่คือการแต่งงานให้เกียรติทำถูกต้องตามประเพณีหลักวัฒนธรรมจารีตการเข้าโบสถ์การแต่งงานเข้าตามตอกออกตามประตูและทำให้คุณสบายใจนะคะเหมือนว่าคุณอยู่บ้านคุณคุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองคนเดียวคุณมีความสุขมีความสบายใจแล้วถ้าใครจะอัญเชิญคุณลงจากบ้านไปอยู่บ้านเขาคุณก็ต้องได้รับเกียรติและรับค่าสิ่งนั้นด้วยค่ะเขาบอกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองที่แท้ทรู นะจ๊ะคุณไปเกี่ยวข้องกับราศีกุมแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ เอ่ มีราศีมังกรด้วยนะคนที่เป็นพ่อไม้หรือเป็นแม่ไม้เนี่ยพลังงานธาตุลมวันนี้เป็นพ่อไม้แม่ไม้อาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยคนนี้อาจจะลงทุนในความสัมพันธ์เพื่อขอคืนดีแล้วก็ให้คอมมิตเมนต์ด้วยก็ได้ แต่คนนั้นต้องต้องเป็นพ่อไม้หรือต้องเป็นคนที่โสดที่จริงๆนะถ้าเขายื้อครั้งนี้ไพ่มันถามว่าคุณกำลังจะให้โอกาสไหม ลองลองดูไหมว่า เขาจะทำให้เราสบายใจไหมเนี่ยเห็นไหมคะมันมีความปองดองสมานฉันท์แต่ต่อเมื่อคุณต้องรักตัวเองนะเราไม่ต้องไป please นะคะ P over pressure คือเราไม่ต้องไปทำตอบสนองความต้องการของเขาถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณไม่ต้องลงทุนในความสัมพันธ์มากเพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะลงใจลงอะไรไปเยอะมากนะคะเหมือนเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินไปให้ผู้ชายหรือซื้ออะไรให้ผู้ชายเพื่อให้เขารักเรามันไม่ใช่นะคะสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่เขาควรจะทำกับเรา อืมเราแค่นั่งสวยๆนะคะเราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะเห็นไหมคะอย่าลืมนะคะว่าเราเป็น The Star เราเป็นคนที่ดีจิตใจที่ดีงดงามเขามองเห็นเราแล้ว แค่นะคะเราจะดูความพยายามของเขาว่าเขากำลังจะพยายามมีเราในชีวิตไหม ให้ดูตรงนี้เลยบางทีในอดีตเราอาจจะให้เวลาเขาช้าเกินน้อยเกินไปไหม หรือเขาอาจจะยังไม่ทั้งตั้งตัวเราก็คมคำคมคำออกมาเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันไม่เอาแล้ว บางทีสิ่งนั้นที่เขายังไม่กระทำหรือเย็นชากับเราหรือเอ่อกำลังมองดูเราอยู่หรือพิจารณาเราอยู่หรือมันมีข้อขัดใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคำพูดอ่ะ คำพูดที่เราไม่ชอบอ่ะอะไรเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้นิสัยเขาว่าเออมันเป็นคนพูดแบบนั้นแหละตรงๆแต่มันคนจริงใจนะแต่เราอาจจะ เออมองอีกมุมหนึ่งไหมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างคือเขาเรียกว่าการให้โอกาสที่ อาจจะได้มิตรภาพมาหรือบางทีแล้วความรักหรือคนนี้อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ ทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์นี้มามันก็ย้อนมาว่าเพื่อให้เราอะไม่ต้องไปลงทุนกับใครในความสัมพันธ์ถ้าเราเป็นผู้หญิงถ้าเขาจะรักเรานะคุณสังเกตสิเหมือนเรารักใครอะเราอยากจะซื้ออันนั้นให้เขากินเราอยากจะไปทำสิ่งนั้นให้เขาเราอยากให้เขาสบายใจเราอยากให้เขามีความสุขเขาอาจจะต้องทำสิ่งนั้นให้เราถ้าเขารักเราเนี่ยแหละค่ะมันเป็นจะเป็นตัววัดเลยแต่นี่เห็นไหมคะแนวโน้มในอนาคตเหมือนเป็นการที่กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีสิ่งนี้ตัวคนนี้จะสอนหรือบอกให้คุณลืมสิ่งเก่าที่เคยเจ็บปวดแล้วตัวคุณน่ะก็จะมาเยียวยาหรือ healing คุณทั้งคู่นะเพื่อเรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีและซื่อสัตย์ใหม่เพื่อเอาปมอะไรบางอย่างในใจคุณออกอะคะ Devil เนี่ยเห็นไหมคะความหวาดกลัวนี่คือ Devil นะความหึงหวงความหวาดระแวงความลงทุนในความสัมพันธ์หรือการไม่ให้ค่าตัวเราเองหรือปมในใจในตอนวัยเด็กอะไรก็ได้ที่มันต้องหลุดออกไปก่อน นะคะแล้วคุณจะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีถ้าสมมุติว่าคนนี้เราไม่อยากไปแล้วเราไม่อยากเอาคุณบอกว่าคุณรักตัวเองนะแนวโน้มในอนาคตความสบายใจคุณก็ยังอยู่โสดอยู่แต่ไพ่พระเนี่ยคือคุณเป็นคนที่เลือกเองนะคะว่าฉันไม่เอาแล้วเรื่องโลกีวิสัยฉันจะเดินทางธรรมหรือฉันจะอยู่เป็นโสดอย่างสวยๆด้วยความสบายใจจะปฏิบัติธรรมหรือมีความสุขอันนี้มันเป็นบทเรียนที่สอนในชีวิตฉันให้ฉันตัดสินใจไปเจอทางที่ดีกว่าคือทางธรรมอะไรกันนี้มันก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับการ จากจิตใจของชาวธาตุลมเองนะคะ โอเคนะชาวธาตุลมนะจ๊ะประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในใต้สำรับนะจ๊ะสามเหรียญนะ ความรู้สึกหกเหรียญนะคะ โอเค Hanged Man เขาบอกว่าคุณนะคะ นะถ้าคุณได้ข้องเกี่ยวกับคนนี้อยู่ในชุมชน area หรือยังทำงานร่วมกันหรือใดๆทั้งสิ้น คุณจะเอาชนะความรู้สึกตัวเองได้ ที่เราจะไม่ต้องไปรู้สึกกับเขามากมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักหรือคนที่เกี่ยวข้องด้วยการเรียนการศึกษาหรือใดๆก็แล้วแต่ให้เรานะคะหลุด หลุดออกจากความเจ็บปวดครั้งเก่าที่เราลืมใครไม่ได้หรืออะไร คุณจะสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ และคุณก็จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ นะเปลี่ยนมุมมองในการที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปใจดีกับใครบางคนที่ หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะนึกออกไหมคล้ายๆสิ่งนั้นนะเราจะเข้าใจว่าในโลกนี้ถ้าเราเป็นคนดี นะเราเป็นคนแบบนี้แบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องคนนั้นมาดีตอบกับเรานะเราจะมองเห็น เขาเรียกว่าอะไรการมองโลกในมุมใหม่ที่ยอมรับความเป็นจริงว่าทุกคนมันมีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งด้านมืดและด้านไม่มืดในตัวเองทุกคนมีหมดนะคะเนี่ยเราจะเข้าใจนะจ๊ะเอาล่ะนะคะเอาคนที่พอดีกับเราว่าด้านมืดมันไม่มากเท่าไหร่เราพอรับไหวแต่ถ้าด้านมืดมันมากส toxic เราอยู่โสดสวยเราก็มีตังค์ใช้นะจ๊ะโอเคคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ